มาดเน โอ้ยน้อมแม่เว้ากันสาสันสัน จ้ากันให้มันคลองเหลือแม่เนื้อเว้ากันยังให้ถูกต้องฟังสิเว้าดอกตัวฟังดอกแม่เด้อก่อนสิเข้าสู่เรื่องดำเนินเรื่องในคำถามแม่เอ๋ยแม่ เพิ่นยังว่านั่นดีตกมาถึงสมัยนี้ โยมฟังลำไหลกว่ากันกับฟังเทศน้อแม่น้อตามสังเกตเบิ่งแล้วเงิน ก็ได้กว่ากันแม่นบ่น้อแม่หองอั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 ง นิ่ง โอ้ยน้อแม่บ้านใจหนึ่งดอกแม่กันฟังเทศบ้านั้นจมว่าเหนื่อยมือนบพนะพนาแม่ใหญ่บ้านเฮาบ่ว่าดอกบ่ให้นบมันเมื่อยแม่เนาะเออ ทั้งเหงาหลับเหงานอนอ่อนใจบ่แข็งกาเจ็บขาแล้วก็ยังเอวปวดบ่าไหล นี่แม่เอ้ยบ้านใจหนึ่งคนดอกบ่แม่นบ้าน โน้นท้องหลังเฮาดอก บ้านโน้นท้องหลังนั่นว่าเป็นหยังดอกแม่ เมาเลี้ยงบ้านเงินดอกแม่พระเทศแหล่เงินแถมสมภารบ่ทันได้พ่อใบ เหลียวบางวัวนกเขากะบินเขา กะโยม โอ้ยน้อยน้อม นังนังนังอ้าวน้อแม่สมหัวใจกะโยมนั้นอยากเอาลำมาเป็นเทศอยากให้เจ้าหัวลานจานจำร้อง นี่ละลุกขึ้นป้อน ป้อนแล้วก็ยาว ยาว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 แล้วละยาวยาวยาวทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัดก็ผู้เจ้าหนึ่งละ มันเห็นบ่ได้อยากอายบนหลวงพ่อก็ยังว่าเนาะเพราะสั้นกับหลวงพ่อบนพระเห็นก็สิยาวน้ำรุนลำ โอ้ยน้าแม่คิดเบื้องเกียงตั้งแต่อัตตามังมาเจียงว่าเทศแหลกันเดียวนี้เพิ่งกาสร้าง จังสิขอบอกไว้สากรการฟังธรรมเด้อแม่เด้อว่าคือลำกาบเพลงเสียตังกันนอกคนสั่น แน่งหมอลำนั้นสัมปปีตั้งแต่เขาสิวางแม่ใหญ่เอ้ย โอ้ โอ้ยผู้มักหาอยู่เรื่อยปัดไอ้เจ้า ชอบพระไทย หนึ่ง รานั้นเด้อเทศจังสันกะบ่ได้ เทศจังสีกะบ่ได้ อันใดบ่สมควรบ่ชวนใจคนดูบ่ถูกหูคนฟังจังคอยจะทั้งจา แม่ห่วงโอ้ยจ๋ากับแม่ บาดบาโยมฟังแลนากะใสตากะเซียน อันนี้เว่าเรื่องออกบ้านเอิ้นพุ่นดอกแม่ บาดแม่ออกบ้านโน้นทองหลางตำบลชุมพลแม่นบ่ อำเภอชุมพลจังหวัดสุรินทร์แม่นบ่ มานั่งฟังเทศน์แหล นั่งโยข้างในกะลาย นั่งโยข้างธรรมาสกะมี นั่งโยเก้าอี้กะยันกันอยู่ช่วยด้วยใส่ลาย กีตาหน่อยกะบ่แกะอีแมว แกะออกในกีตานั่น ผู้จะหนึ่งแห่งแต่ท่านหลวงพ่อมาสันเพนพวกกับว่า แกะรถแม่พระแพทย์ช่วยออกมากีตาไผกีตามันตัว ไอ้หลวงพ่อพระผู้พระเดียยังน้ำดนแต่กีตาเชื่อ โอ้ยน้อแม่บัดนี้ หันมาเบาจับสำเนาเข้าทองหลวง โอ้ทองเลือง นี่เนาะแม่หวงนี่ละมาหัวขนไข่อยู่นี่ แม่เอ้ยแม่เบาเรื่องการเสียงแหล่ มันซ้อแซ่ก็มาแย่อีแม่เอ้ยบ่อยากเบาแท้แท้บ่อยากแง่ผัดแย่มา แดงแดงโยมแม่เอ้ยเบาเรื่องเดาเรื่องข้าบ่เคยเบาดอกนา กับเรื่องเดาเรื่องข้า แดงบ่เคยว่าอีแม่เอ้ยเบาเรื่องเดาเรื่องข้าบ่คิดพอดอกนาแต่พัดขาเทศเสียง แดงแดงแดงเมื่อนี้แม่ เว่าอันไหนบ่อยมันเจียง เจียงบ่เรอะเธอสกกะปุกผู้ท่านน้อยกกันบ่าไม้มันเพียนเดี๋ยวแล้วเลี้ยนเติมเพิ่มตกเติมแต้มตองน้อยมแม่ น้อยม พ่อมาเป็นผู้แต่งแหลกจานสำรองเป็นผู้แก่ที่คอยว่าโยเสมอ อาจารย์มาจวงจอดโอ้ยเสนอมาโลดท่านคุณท่านอาจารย์ครับผมสำรองนี่จะเป็นคนรับให้เพิ่นเป็นคนหลุดขันบามาอย่ารอสาม เสียเวลาพวกฟังเรื่องเรื่องก่อนเป็นบอนบอนว่าเป็นบันเป็นตอนก่อนของไปนั่นสิก็ไปเกินกาว รอกว่ากัน อาจารย์เอ้ย ฟังเบิ่งเด้อการทำบุญมื้อนี้นั้นอาจารย์ถามว่าเรียกได้สี่ประการนี้อย่างแน่วติวติ
แม่น
พนะ
มีสี่อย่างมีอย่างแน่สันเด้
สี่อย่างมีอย่างแน่วติ
แม่นอันที่หนึ่งบุญเก็บดูกอันที่สองเศร้าปนกิจ
เอา
อันที่สามท่อนฝุ่นสี่แม่นแจกเข่าหาสันเด้ดัน
อาจารย์เอ้ยมาที่ฟังเด้อผมสิเว้าสี่อย่างนี้เรียกได้สี่กติธรรมสันดอกว่าผมสำรองนี่สินำบรรยายให้โมโยมฟังแจ้ง คำว่าบุญเก็บลูกนั้นเพิ่นแสดงเอาไว้ ในพระไตรกันแปดหมื่น การเก็บลูกบ่แม่นอื่นคือเอาเข้าถาดไปหรือเอา เข้าดอกรวดลูก มืออื่นมือเฮือนี่ศพของอีพอสงกะสิเผาเผาแล้วก็สิเอาดูกมาใส่โหลตัวเขาหน่อย
เก็บดูกเผาสรีระซากศพแล้วเก็บกระดูกไว้เป็นอนุสรณ์
เออนั่น นั่นละนั่นละคือบุญเก็บดูกเด้อเขาหน่อยเด้อ
โอ้บุญเก็บดูกอ๋อมีความหมายว่าจังใด
โส ว่าคุณพ่อแม่นี่มีมากะนั้นตาเป็นยังว่าเผา รีมาร่างกายแล้วเรียบร้อยเก็บดูกมาเพื่อบูชา ธูปเทียนถนอมไหว บุญสิพาน้ำให้ สีวิไลน้อยน้อย ยังเหลือชายทุกคนหนาลุงป่าหำกะนิ่ง ความเป็นเพียงการเจ็บดูกนี้ทำบุญเจ็บดูกนี้มีตั้งแต่ปางประถมเก็บเบิงเพียงตั้งแต่บรมมาโค หลวงนิพพานนอกข้าวกี อาทิของพระองค์เจ้าได้ทำการนอกแจกจ่ายอาจารย์เอ้ยคนได้กราบไหว้บุญสโยดอกทรงเถิง เยืองมาทุกมือนี้หอดทุกมือนี้ก็เลือกเสื้อพระโคดมสมศักดิ์ศรีไพมันแล้วแต่ทุนกำลังทรัพย์สิเหตุหลายกันเหลือหน่อย อาจารย์เอ๋ยคำว่าบุญชาปนากิจ ชาปนากิจนั้นมันเป็นประเด็นย่อยคือการกับเผาซากศพของคนต้องจุดใหม่กันไม่หรอกเน่าหมิ่นเพื่อเห็นแล้วใจเศร้าศพคนเฮา กันเน่าเปื่อย แม่นบ่แม่นหองเจ้าว่า โอ้ยเอาไปจิ้มซื่อๆเบิ่งดู ท่านสิย่างไกลได้บ่แม่นบ่เข้าใกล้ๆบ่ได้เนาะเพราะว่าแต่คนแต่แนวอื่นเด้อ โอ้ยน้อแม่เพิ่นยังว่าจงไปรุ่นกะบ่ได้จำไม่ดอกโจดเผาเกียดบางเพียงตั้งแต่ศพของพระพุทธเจ้าตั้งแต่ก่อนกะเผาไปคนอยู่ในนกไก่พบมาโจดเผาศพเจ้ามันละกษัตริย์กกเงาผู้สีดา ดินดานองค์พระพุทธเจ้านิรพานการเผาศพแต่ครั้งนั้นโอ้ยดินป่าดอกฟันใบ เฮาจังเฮ็ดเอาไว้เป็นตัวอย่างประเพณีต่อจากนั้นคำมาบุญทอนบุญเด้ออาจารย์เด้อบุญทอนบุญนี่เป็นชื่อเสียงแนวดีญาติกามาโฮม คอน โยนาคอนเหนือใต้ไกลเหลือไกลกะบอกข่าว ลาประกาศให้พี่น้อง ได้มารวมดอกความบุญคำมาบุญทอนบุญวานั้นคือทอนญาติบุญเมตมาช่วยทำกองบุญทรงสนุนไปถึงท่านคำมาบุญแจกเขานั้นมีความหมายกันโดยยิ่งอาจารย์เอ้ยมีสิ่งของการแจกให้ผู้มา รวมดอกความ งาน ได้แจกทานให้พระเจ้ามนโมเปโสทรงบ่ทรงศีลธรรมา สาดาวขาวแก่ง บ่ทรงศีลธรรมาได้ทอดทานดอกเทให้ อีแม่จะไม่หัวใจควบนั่นแม่เนาะ บ้านโมเพิ่นนั่งฟังซื่อๆซื่อๆอยู่ ที่แม่จะคือคนฟังเทศเป็นอนุก็แม่เอาอืด ห่างบาตัวห่างว่าจะเอาทางหลังขึ้นก้อนตัว น้อยไม่ใช่หอง ตะกี้นะตึงตังผิวไปโหลดแนมกับบ่ทัน อันผู้หัวอยู่หันคือกันนั่นละ อันบ่เอื้อต่อสามเทียสามารถจะขึ้นได้ อ้าวน้อแม่ได้แจกท่านไปถึงเจ้ามนโมเปโสส่งผู้ทรงศีลธรรมา ได้ทอดท่านดอกเทให้ แม่เอ๋ยแม่อาพอตายนี้จากปากน้ำแม่ธรณีเสียงประมดมอดมวยมา ได้ดอกลับพร คนจะเงินต่างกันแล้วแต่ไผถนัดเอิ้นกันไปสารพัดแล้วแต่เอาสิจ้าเอิ้น แม่หวังเอ้ย แม่หวังจ้า แม่บัวสีเอ้ย อันแม่กูคนบ่หูจักซื้อเอ้ยจ้าให้แน่ จ้า เอาพ่อใหญ่ทั้งพุ่นก็จ้าปะนะกะขับสัตว์ว่าเจ้าหั่นน่ะ ผู้ชายจะได้เสียว่าจ๋าจังการ เนาะพ่อใหญ่ โอ้ยเด้อโยมแม่โยมพ่อพี่น้องบ้านโน้นท้องหลางเอ้ยเชิญมาลงคะแนนให้ ที่จริงไหมคือฉันว่า อีแม่โอ้ยจานสำรองเบาบ่เถือกมือนี่ เชิญเลย ให้ฟ้าผ่า ผ่าโลดเด้อกันที่ฟ้าทำไมพวกข่าออกจากห้องนี้สักก่อน โอ้ยน้อแม่บ่แม่นพาลงนี่ดอก พาหัวควายบักตูโตมันดื้อรู้ไทยพนนกที่แม่เอ้ บุญแบบนี้เปิ่นว่าไว้มีประโยชน์คณะนับจับดอกเป็นใจความสี่ประการจาตานพระผู้บานพระจาไว้จาลาในเนตวนทีสมกับว่าเป็นนักเทศดีบ่ได้ว่าเสือเสือบ่ได้ว่าจาซา ลงป่าได้เจอจำเอาแน่เด้อ อ้าวน้อแม่ผลประโยชน์มากลำเลือกไอ้สี การมีข้อที่หนึ่งเรียกว่าทำความดีใส่โตดอกเอาไว้ข้อที่สองญาติของเฮาคนใดรับผลทานแจกแบ่งข้อที่สามได้จันรงพระพุทธศาสตร์ไว้บ่มีให้ดอกเสียมศูนย์ข้อที่สี่หนุนพระสงฆ์องค์ข้าเจ้าถือว่าเฮาสงเคราะห์ให้อาหารนอกการฉันแก่พระสงฆ์กระดงเจ้า แม่เอ๋ยบ่บุญของเฮาบ่มีเสียมเสียไปรอกพ่อไง มีแต่ใดแลใด มีแต่ใดแลใดบ่มีมือสิขาดทุน บุญของคุณแม่บัวศรีกับลูก เต้าเมื่อนี้ กะกวางใหญ่ไพศาลดอกแม่น้อ ญาติพี่น้องผู้ที่มาในงานกะใส่โมทนาด้วยคงสิสวยสุดซึ้งถึงใจเจ้าภาพอยู่สาธุเด้อแม่บัวศรีเด้อบุญกุศลมือนี้ให้เจ้าคำนำโซ่ ดวงวิญญาณที่พอส่ง ขึ้นสวรรค์สันฟ้า ไปเห็นน้ำ พอ หาสีแล้วลัน ศาสตร์ โอ้ย น้อยน้อ อ้าวบัดนี้ก่อนสิโง่ลงไว้สิถามไปอีกจักหน่อยเป็นจังไดเนาะ อาจารย์มหาเอ้ยแกมือนี่ตอบคำถามมือนี่พ่อใส่ได้แน่บ่น้อพ่อสิแก้ใส่ได้แน่บ่น้อ
ใส่ได้อยู่ฟังได้อยู่
โอ้ฟังได้อยู่
เอาว่าไปอีกเบิ่ง
อ้าวกันว่าพ่อฟังได้มีไหมคำถามต่อ
มี
กันว่ามีก็เชิญมา โลดน้อถามมาโลดจักว่าจักที่ก็กะถามไม่บ่ว่ากันแต่ว่าเพิ่นถามอยู่ช่วงนั้นให้โยมพ่อโยมแม่เราฟังน้ำแน่เด้อเพิ่นสิถามไปยังน้อกันฝ่ายฉันบ่ทันหูแต่สิโง่ลงไว้ถ้าฟังไปคำถามก่อน ตอนมันทำเรียบร้อยประวันไฟ ติดต่อ แล้วละนะ สาธุ ได้บุญหลายๆได้ยาเด้อ เอ้ยยามายิ้มเป็นตา ตาหักแท้เกี่ยวน้ำนมก็ว่าท่านเกิด โอ้ย นาโอ้ยนา นา น้อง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 นิมนต์กันหากว่าพ่อใส่ได้ก็เชิญให้ นิมนต์ให้ตืมคะแนนในนี้ล่ะจะจะนั่งซื่อๆหลาย